ดี ผมเฟิร์ส FirstZinYear วันนี้ก็จะมาทำ vlog ไปเที่ยวสระบุรี ผู้ร่วมเดินทางของเราในครั้งนี้ก็มีคนจีนหนึ่งคน ไอเบียวหนึ่งตัว ไอเคี้ยโง่อีกหนึ่งตัว และไอเคี้ยโง่อีกสองตัว ทริปครั้งนี้ก็จะมี ล่องแก่ง ATV แล้วก็ อะไรนะ ตั้งแคมป์ที่ภูนับดาวใช่ปะใช่ เจอกันสระบุรีจ้า
ในนี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับทำไมถึงไม่ได้อยู่หน้าจอ
แน่นอน แต่โทษทีว่าเปิดไปแล้ว
<laughs> ใช่เหรอ
เออ
เออแบบ
โชว์คันเร่ง
อ่ะงั้นอันนี้ก็ได้อืมน้ำบะไดปั่น
น้ำบาดาลปั่น
บะน้ำบะไดบะได
บาดาลน้ำคือน้ำเหี้ยอะไร กินแล้วไม่ตายอ่ะ
ไม่ใช่ น้ำบะไดปั่น
คือน้ำเหี้ยอะไร
อ้าวกูก็ไม่เห็นเขาจ่ายนะยี่สิบบาท ค่าผ่านทาง
เขาจะรถมาส่ง
เมื่อกี้อะรถจักรยานอ่ะเนี่ย
รุ่นใหญ่เขารู้กัน
เออ รุ่นใหญ่
อ๋อดูก็รู้แหละใครคนพื้นที่อ่ะ
รุ่นใหญ่เขารู้กันด้วย
รู้มือ
บขส
รถเมล์สองร้อย
เงี้ยเงี้ย
ไม่แต่ถ้าเราวิ่งมาก็ได้นะ
มึงจะวิ่ง
มึงกี่โมงอะถึงอะถึงกี่โมงอะ ลุงเขาชิดน้อยเหรอ
มึงไม่วิ่ง
มีคนสระบุรีอยู่
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยวิ่งแต่บ้าน
เออ อ๋อ
เอาพี่น้ำปลาไหม
กูไม่แดกเผ็ด
เออเออ ชิวๆเดี๋ยวผ่านเขาขับก็ได้
อะไรวะ
อะไร
แม่งหันคอยากกับมอไซค์อ่ะ
ใช่ มันคันใหญ่กว่า เนาะ สลับกล้องไม่ได้ด้วยเย็ดเข้
โอ้โหมึงต้อง
เอาซิ่งเลยนะเอาซิ่งเลยไหม
มีสายคล้องคอว่ะ
เอาซิ่งเลยไหม
ถ้ามึงซิ่งอะโทรศัพท์มึงอาจตกนะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวค่อยซื้อตอนล่องแก่ง ใส่คล้อง ไอบีมึงทำเหี้ยอะไร อาการเป็นยังไงไหนบอกหมอ
ไม่ไหวอ่ะ
ชิวชิว
หัวใจแม่งเต้นอยู่เนี่ย ชูชีพอ่ะ
เหี้ยกูจะไปถึง นั่งขึ้นข้างบนนะนิว ก็ไม่มีอะไรไง ถ่ายทางนี้นิวถ่ายทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ วนรถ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  วนรถวนรถวนรถ เออพอไอ้นิวพอไปทางนี้ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายพายซ้ายอ่ะพายซ้ายอ่ะ
ครับคนบ้า solo player อะ เฟิร์สกูไม่พายแล้วนะ เฟิร์สโซโล่นะเออ ก็มุมกล้องที่ดีที่สุด ก็มันคนเดียวเนาะ พายกลับหลังโชว์ดิ <laughs> หันหน้ากลับมาหันหน้ามาหันหน้ามาถ่าย เออ
ตกแค่วะ
เอามุมที่สวยกว่านี้เปล่า พายกลับหลังอะเฟิร์ส หันหน้ามา พลิกตัวหันหน้ามา ไม่ <laughs> ใช่พลิกตัวหันหน้ามาแล้วพายอะแล้วใช้แบบหมุนเป็นอีกด้านหนึ่งอะ เออ ไม่แต่หันหน้ามาทางเราดิ นั่นแหละ <laughs> เฮ้ยเราว่าเรา
ราดหน้ารอดิ
เราว่าเราเลื้อนเกินละ
ไอ้บิว
นี่เราเล่นคุ้มสุดแล้วเฟิร์สจริง เราว่าช้าสุดแล้วเราคุ้มสุดหรือเราจะว่ายไปเองเลย <laughs> ซิง เข้าโซนเข้าโซน เฮ้ย ซ้ายดิเฮ้ยซ้าย ซ้าย ไอ้เหี้ยนอน นอน ติดไม้ว่ะ อืม
ระดับผู้เล่น สามร้อยล้านชั่วโมง
โอ้ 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 ทำหน้าที่เป็นตากล้อง หันก็หันมาหน่อยครับ หันมาให้กล้องหน่อยครับ เออ เดี๋ยวซูมได้เดี๋ยวซูมได้รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเฮียคงเคงจัด เออ ไอ้กายกาย เออ เฟิร์ส
Nice.
ไอ้ยังยัง วันนี้โทรศัพท์ไอ้เฟิร์สอยู่ ฮะ เอ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เอ้ยอยากให้เฟิร์สโดนล่วงไว้บ้างวะ ช่วยทำไมอ่ะไอ้หม่อนแก้แค้นนี่หม่อน มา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  มามาถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เอาไว้ไอ้เฟิร์สจะหนีดิ เอาปิวเลยปิวเลยเฮ้ย เอาไอ้เฟิร์สล่วงดิเอาไอ้เฟิร์สล่วงดิ เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรวออ่ะ ต้องจับเหรอ โอ้ โทษครับ กูชิวกูชิว เออมีเทคได้ตบไอเนี่ยเนี่ยใต้สะพานเนี้ยเขาบอกว่าให้ตบ
อุ้ย
ใครตบตบดังที่สุดชนะเว้ยเฟิร์ส
เฮีย
หลุดแรงเกิด
ใช่หรอ
เยี่ยมอื้อตบโคตรดัง ตบโคตรดัง เยี่ย
ฉันไม่มีศัตรู No enemy เฮ้ยเฮียกันจริง
อะไรพวกกูอ่ะ
ก็เนี่ยก็ติดอยู่เนี่ย พวกกูมาสามคนน่ะมันหนุ่มแค่หม่ำมาจิ๊บดิวะมันก็หม่ำแค่หนุ่มไม่ใช่ไม่ใช่หนุ่มแค่หม่ำมันจิ๊บดิวะมันก็หม่ำแค่หนุ่มไม่ใช่ไม่ใช่หนุ่มแค่หม่ำมันจิ๊บดิวะ สถานีต่อไป ภูนับดาว
โนโนสถานีต่อไป ฮันนีมูน
โอ้แดดฮอนแดดฮอน เฮ้ย
แก๊งเกโอ
ร้อนนี่
พวกมึงแม่งโหเดียวกันเลย ไอ้กายแม่งไม่เสียแบบนี้กับกูไอ้ลิเก้
ลิเก้แมน
ไม่ชอบเหรอวะ
อะไรนะมันชื่ออะไรนะ
เลเก้เลยนะเว้ย
ฮะมันชื่ออะไรนะอะไรบ้านสวนนะ
เลเก้บ้านสวน
อ๋อลิเกบ้านสวน
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าอะไรนะไอ้ขวงคำเหล่าขึ้นแสดงไอ้เหี้ยใครใส่อย่างเงี้ย
กูนึกว่า
แล้วมึงคุมทีมกันอ่ะแล้วมึงดูกูดิ
ลิเก้แมน
เซนเตอร์
เหี้ย นี่
อะไร
ดีเก้อะ ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะสี่โลถึงเปล่า
เออเขาเราไปเขาใหญ่ไหม
เขาใหญ่ที่ไหน
เออไม่ไม่ไม่ เขาใหญ่แบบ
กูอยากนั่งรถไฟอ่ะไม่ไปถึงรถไฟของโรงแรมไอ้เชี่ยสักที่อ่ะ
เขาใหญ่ที่มันที่พวกพี่เบียร์เขาไปพักกันอ่ะ เบียร์ประโยคไปพักอ่ะ
โอ้โหเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
มันมันตกแค่ตกคนเท่าไหร่ไม่แพง เขาไปกันเป็นครอบครัว
มีแค่เธอเลย แค่เธอ มัน มันสับกล้องไม่ได้อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ ถ่ายลง YouTube
รวมน้ำมันแล้ว
เฮ้ยนั่นดาวปะ
ไหนใช่
มาแล้วเม็ดหนึ่ง
ตกอยู่ประมาณห้าล้าน
นั่นน่ะดาวเม็ดหนึ่งมาแล้ว
ไหนดาว
เห็นปะนั่นดาวปะวะ
นะ
ใช่ใช่
ใช่ดาว
มาแล้ว
ไว้ข้างหน้าเหนือท่อรถหลังท่อรถไหม
ก็ดีนะ
ข้างหน้า
เออแบบ ลองลองลองอันนี้มันไม่มี เปิดซิง
เปิดซิงเนี่ย
อืม
ชอบเลยดิ
เปิดทุกวัน
ชอบไหม ชอบไหมมอน ไอสัตว์
ไอ้นิวมึงจะทำงั้นทำไมวะ
มันไม่ค่อยต่างเลย
ไอ้นิว <laughs> ไอ้นิวมึงสายตาสั้นเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยห้าสิบ
โอ้โหแทบไม่สั้นเลยนี่หว่า
มันก็แค่เบอร์เบอร์อะ
ดูเวลาแคสเลย
แบบว่ารักเธออะ
แบบเวลาเฟิร์สอะ
ฮะ
โหดูดิ
เฟิร์สแม่งสัมสอนจังวะไม่เอาทุกคน
เชี่ย
อะไรอะไร ผมซ่อนเลยครับผมรักเดียวใจเดียว
น้องน้องคนนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
น้องก็ชื่ออะไรชื่อกิฟต์เหรอ
เหี้ยอะไรไอสัตว์มึงอย่าไปหาพูดนะไอ้เหี้ย ไอสัตว์ มึงอย่าไปหาพูดนะ
เนตรวงแหวน
มีคิวด้วย
เดี๋ยวมึงเจอ คาถาบอลเพลิงยักษ์
โอ้โห เที่ยวชิว
ตีสี่วิวโคตรสวยอ่ะ
ไม่เห็นอะไรอะตีสี่
กูขี้เกียจลุกชิบเป่ง
แต่แต่ดาวเยอะแต่ดาวเยอะตีสี่ ตีสี่ดาว ไปคาเฟ่แล้วไอ้เหี้ย
ไปเด็กเขาเปิดยังวะ
นอนนอนนอนโคตรแซ่บอะเมื่อคืน
หนาวไหมครับ
หนาว ไปได้อยู่
เอา โอ้โหเหี้ยเอ้ยโทรศัพท์กูพัง
อยากเข้าอยากแบบว่าอยากเข้ารูอบอุ่นของกู
ฮะ
นาฬิกาปลุก
โอ้ย
นาฬิกาปลุกไอ้เตอร์ไอ้สัส
ไอ้กู
ใช่เหรอ
กูปิดนาฬิกาปลุก
กูตื่นเพราะของมึงอ่ะไอ้เหี้ย
คนตั้งไม่ตื่น คนตื่นไม่ตั้ง
กูกูตื่นมาปี
ตื่นปิดสองรอบ ตื่นไม่สองรอบ
ใช่กูทำไว้สองรอบกูก็ตื่นมาปีทั้งสองรอบอ่ะกูดูข้างนอกแล้วกูรู้สึกว่าโอ้ยังไม่น่าออกไปเลย
แต่รอบสองมันปิดช้า
ก็ปิดช้าใช่
นี้มึงขนาดมึงยังมองไม่เห็นอะไอ้สัตว์ตัวพาวพัดหรือเปล่า
กูบอกว่าเจ็ดโมงเจ็ดโมง
ไหนไม่มีเห็นมงหมอกมึงเลยไอ้มอน
มีจะมีได้ไง
อากาศไม่ได้เล่นกับเดียวกัน
เออ
ถ้าต่ำกว่าสิบองศาจะเห็นหมอก
มาบ้างเลย
มึงปรับดิ
มึงหาเนจิดิ
ไอ้สัตว์ถ้ามึง generate ได้ขนาดนั้นมึงจะมาไกลทำเหี้ย ไม่อยู่กรุงเทพแล้วก็ generate เลย
ปรับดิอ้าวอะไรอะไรพีเอ็มดีที่อันนั้นอะ
พีเอ็มดีน้อง
ให้อันนั้น
โอ้โหเย โอ้ยหนาวไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหผมโคตรเหี้ย
ลองนั่งดูลองนั่งดู โอเคนั่งที่หนึ่งไอ้ที่พูดเสียงเลยไม่เหมือนเรื่องมันเป็นหน้าผา ลองนั่งใช่ที่ช้าตรงหน้าผา
โอ้ยเหี้ย
ที่ไหนวะก้อนเขียวก้อนเขียว
คือแบบโหเราไป
ใช่ใช่โหเราไปไม่ได้
ก็
ยุงไม่กัดหรอเมื่อคืนอะ เยอะ
กัดดิแต่ว่า เรียกว่าอะไร เอา ฉีดยากันยุงเรียบร้อย
แม่งยุงโคตรเยอะ
ยุงเยอะ
ใช่ไม่ใช่หรอเนี่ย เนี่ยไม่ใช่เนี่ย
แล้วมึงจะเก็บไว้ในไหมเดี๋ยวลืม
อ๋อเดี๋ยว
ไม่รู้ รู้รู้ใช้แค่
สองร้อยยี่สิบจอบาง จอหนากูไม่เล่นละมันเหมือนพวกแก่ๆ
ครับพ่อหนุ่ม
ร้อยสี่กูก็จอบางก็จอยกับไอ้ฟิล์มหมดร้อยสี่
ยังไม่กลาง
มึงบอกทำไมกลางหางดิไก่งวงกลางหางหน่อย ไก่งวง
เฮ้ยนี่อะไรวะ
ไก่งวง ดูยูนิคอร์นดีกว่า ยูนิคอร์น
อืม พอเบิร์พอเบิร์นบุ๊บมันก็ เต็มเต็มเต็มกราฟอ่ะ
อันนี้เนี่ย
เต็มปอด
ปิดปิดอย่างรวดเร็ว
โอ้โหคนแม่งอยู่ตรงนี้กันหรือเปล่าวะ
นี่มาแล้วมั้ง
เออว่ะ
อือหือ
อือหือ
อือหือ อือหือ
ไม่เป็นไร
โอ้
ไม่อันนี้มันเป็นอีกแคมป์หนึ่งมั้งมันมีสองแคมป์มาใกล้ๆกันนะ มันมีอะไรวะนายพรานอีกแคมป์หนึ่งด้วย
อ๋ออันนี้ไม่น่าจะเสียตังค์เพราะมันตั้งข้างนอก
ไม่
มึงว่าเขาจะกลับมาเอากางเกงไหม
ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
เขาไปแล้ว
กางเกงขาดด้วยมั่งเปิดมาเป้าแตกอีก
มึงไปค้นดูดีมอน
เขาโดนแหก
ฮะ
นี่
นั้นขวดแก้วแตก
เนี่ยไอตัวนี้คืออะไร
อันนี้ทาตูดเหมือนกัน
อันเดอร์อันเดอร์ก่อน
เนี่ย
เชี่ย
แล้วขวดขวดเหล้าสี่สิบดีกรีแตกนั้นอ่ะเขามาป่ากางเกงบอก
มันเมา มันเมาแล้วมันมา
เออไหวเหี้ยกดเหล้าแตะ
เปิด
ลีโอ
อะไรไอ้ข้างในนั้นมันอะไร
มีโซดาด้วย
อืมเป็นที่นอนไม่เขาน่าจะไม่ค่อยมีคนมา
homeless homeless
ไม่น่าจะไม่ค่อยมีคนมาแถวนี้มั้ง
เออ มันเป็นสถานที่
เดี๋ยวนะคือพวกมึงโยกกันสองคนแต่กูก็โดนโยกไปด้วย
มันเป็นไปไม่ได้ ลมพัด
In your nice คลิปยาวกี่นาที
หึ
คลิปยาวกี่นาทีที่เราถ่ายทำได้ปะ
ไม่แน่ใจ
นี่มึงเห็นปะ ที่อยู่เฉย
ราวๆสามสิบหรือยี่สิบกว่า
จริงดิไอ้ที่เราถ่ายนานขนาดนั้นเนี่ย
แล้วถ่ายก็ครึ่งชั่วโมงแวบเดียวเอง
ไม่ใช่ เออเหลือกี่นาที
ครึ่งชั่วโมงก็เหลืออยู่สามสิบกว่าวิ
เอาดี
ทีนี้เหลือยี่สิบเนี่ยแหละ ทำแบบมันเร็วนะเว้ยแต่โยกหัวแบบว้าว อยู่เงี้ย
ก็จะไปอีกหนึ่งทริป สนุกดีสนุกดีไปเที่ยวกับเพื่อนๆเปิดยูไลฟ์ใหม่ๆถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยล่ะ ไว้พบกันใหม่ทริปหน้า ไปกันละ